มาถึงก็ผีมาแล้วเนี่ย สวัสดีนะครับผมนี่ผมจะมาทำคลิปนะครับผมทำคลิป JumpScare Challenge นะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา สี่สิบเก้า แล้วครับผมโคตรค่ำเลย ตอนนี้ห้าสิบแล้วเห็นปะโอเคเห็นนะครับผมน่าจะเห็นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอพี่ผมมาแป๊บหนึ่งนะ โอเคมาแล้วผม
โอเคครับสำหรับคำเตือนนะครับสำหรับผู้ที่ จิตใจไม่แข็งแรงพอที่จะดูอะไรที่ มันตกใจ เราก็เชิญให้คุณปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าคุณใจแข็งพอก็ อยู่กับเรานะครับจนจบคลิป โอเคก่อนจะเริ่มมีอะไรจะพูดหรือเปล่าครับ
เออก็คือผมไม่ได้กลัวผีอะไรอยู่แล้วพวกนี้แต่ jump scare เสียงดังนี่ก็อาจจะมีบ้างนะก็ได้นะ แต่คงไม่กลัวหรอก
โอเค โอเคเดี๋ยวเราได้รู้กันนะฮะ เก้าอี้ขยับเอง ผมว่ามันเป็นการจัดฉากอะมันไม่ใช่ของจริงนี่มันดูน่าตกใจเท่าไหร่หรอกแล้วมันจะ jump scare ได้ไงวะ
อ้าว
อ้าว
เป็นไร
อ้าว
เอาหายไปได้
เฮ้ยเมื่อกี้มันกล้องเขาแหลกหรือเปล่า
อ๋อเหรอ อ๋อ แหละ
อืมไปเปลี่ยนชุดมาเมื่อกี้
<laughs> โอ้ โงานงาน งานดีจัง เกี่ยวอะไรกับรถวะ มันจะ jump scare ไง
มีอะไรวิ่งแต่ตัดหน้าหรือเปล่า
มีอะไรตกมาเปล่า ไหน โอ้ สี
ประเทศไทยหรือเปล่าเมื่อกี้เนี่ย อันนี้มึงอันนี้มึงฉากในหนังเลยเนี่ย
อุ้ย เล่นหนังวะเนี่ยอ้าว
ไอสัตว์น้ำแข็งแล้วแค่น้ำแข็งเฉยๆมันก็ตกใจ
อ๋อ เนี่ยเอา
อ๋อมันจะตกใจได้ยังไง
กระโดดใส่แล้วก็
โอ้ยตกใจยังเลยแมวน้อย
อ๋อ ขำมากกว่า อะไรอะ
อ๋อนี่มัน
เกม
ฟองที่เขาสำหรับ การกระแทกเวลาส่งพัสดุอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อมี
แล้วมัน
มีเกมด้วย
เออเวลาตอนเด็กๆใช่ไหมเราก็ชอบบีบเล่นกันอันนี้เขาทำ
ใช่ใช่
เขาทำให้เราเล่นแล้วตอนนี้ ตอบสนองความต้องการของมนุษย์นะฮะ
โอ้โห อะไรอะ มาเป็นคลิปเลยวะ มีซาว
อ๋อให้มันน่ากลัวหน่อยดิเฮียไม่น่ากลัวเลยแต่ละคลิปมึงเนี่ย
มีแต่ซาว
เราก็เพิ่มเสียงเลย
เฮ้ยอะไร
เด็กกระโปรงที่ไหนมันอยู่หลังคาบ้านมึง อันนี้เคยดู
อันนี้เห็นบ่อยมากเลยครับ คือเห็นบ่อยมากอะลงเฟซลงอะไรไลน์
ก็ เห็นบ่อยจนกูชินอ่ะ
นั่นไงไอ้เกมนี้ก็เหมือนกันเนี่ย
คลิปเมื่อกี้อะถ้าดูครั้งแรกอะตกใจจริงยอมรับเลย
ครั้งแรกตกใจเพราะไม่รู้เรื่องอ่ะ
อันนี้
อ่าครับเป็นเกมมัน
โอเค ตูม
มา เฮ้ยมันหลอกมันหลอก มันหลอก
ดีละ
<laughs> หลอกให้เก่ง
ไอเกมเนี้ยเคยเล่นอยู่ มันจะมีมันจะ jump scare ตอนด่านสุดท้าย แต่ไม่รู้มันจะ jump scare เราตอนเนี้ยไหนหรือเปล่าในคลิปเนี่ย
มันอาจจะ ให้เราจ้องแล้วก็มาปุ๊บเลย
คือเขาจะชอบให้เราแบบมีสมาธิกับคลิปใช่ไหมแล้วก็ jump scare เราตอนนั้นแหละ เราจะ
มันจะมามันจะมาตอนนี้ก็ได้
เราจะสะดุ้งตอนนั้นกัน แต่คิดว่าคงไม่ได้กินอะ
นี่ วันนี้ โหยด่านสุดท้าย
นี่ด่านด่านนี้แหละกูจำได้เลย
ด่านสุดท้ายเคยเล่นเคยเล่น
ฝังใจกูเลยตอนเด็กอะ
ด่านสุดท้ายมาเลยเหรอ เออรู้แล้วแหละว่ามาตอนไหนเขาเนี้ย มา ไม่ไม่มามา ไม่มา มาแล้วแหละ
อ้าว
อ้าว
คนละอย่างที่กูเคยรู้แล้ว
เอ้ามันมา มันเอาจริงว่ะ
แสดงว่ามันมันหลอกอะ
มันหลอก
<laughs> มันจะมาตอนไหนกูไม่รู้ทีนี้อัน
คือมันมาตอนไหนก็คือมาเลยอะ
อันนี้ คือตอนเด็กเรารู้แค่ด่านเมื่อกี้ใช่ไหมด่านนี้เราไม่รู้เลย
<laughs> อาจจะจบด่านนี้ก็ได้
โอเคมันอาจจะหลอกเราต่อไปก็ได้
อาจจะ มาในเวลาสนุกแล้ว
เตรียมใจนะครับท่านผู้ชมเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น
เอ้า ใช่ไงคุยกับผู้ชมเยอะอดดูเลยอันนี้เห็นบ่อยอันนี้เห็นบ่อย
ดูทันอยู่เมื่อกี้ไม่ตกใจเหมือนเดิม
อันนี้ก็เห็นประจำ นั่นไงตัดต่อได้เนียนมาก นักซูมไปไม่ต้องปึ้งเข้าไปเลยเลย
เหมือน Enderman ใน Minecraft เลยอะ
เออ
ขึ้นรูป เออ
อะไรอะมองไม่เห็น
ลีลาอีกแล้ว
เสียเวลาปะเนี่ย โอ้ซอมบี้
โอ้ยเสียงใช้ได้ อ้าว ไม่เปลี่ยนคลิปล่ะ มีคลิปเก่าอยู่อีก
อ้าว ทำไมต้องเป็นสีเขียวตลอดด้วยอ้าว โอ้โหทำให้ลายตาแล้ว
อ๋อมันจะสะกดจิตเราว่างั้น
มันจะให้เราเพ่งหรือเปล่า เพ่งที่จุดเดียวแล้วก็ปุ้ม เราเพ่งให้ก็ได้ อืม อะไร
มึงให้กูใช้สมาธิกับการมองอีกแล้วกูรู้เลยมึงจะ jump scare กูอะ
มันหล่ออีกแล้วอ่ะทุกคน มีแต่แบบเดิม pattern เดิมๆอ่ะ มีดนตรี
จุดที่ดูผิดพลาดในรูป ไอ้ข้างหลังเก้าอี้เหรอนะ ให้กูเล็งนานยังให้กูดูอะไร
อืม อืม
โอเคเรามาดูให้ใกล้กว่านี้ ให้กูดูอันไหนมันไม่มีอะไรให้ดูแล้วเนี่ย
อืม มันไม่มี ตัวอะไรอ๋อ
คุณเห็นมันหรือไม่
เห็นใคร ในป่าเหรอ
เก้าอี้ใช่ไหมน่ะ
เก้าอี้เหรอนะ
ดูให้ใกล้กว่านี้แล้วก็ใช้สมาธิในการดู ให้กูเล็งว่าแล้ว
โอ้ยจะให้ไปเล็งในป่า นึกว่าป่ามีอะไรสิ
เฮ้ยเมื่อกี้
เฮ้ย
เมื่อกี้เฟดดี้นี่หว่า
เฟรดดี้ ไฟนะไอ้เฟรดดี้
อันนี้ไม่เหมาะสำหรับสำหรับเด็กเราเตือนคุณแล้ว
จริงเหรอครับอุ้ย
เลเวลหนึ่ง รูปรูปแปลกๆ
เว้ย เอาเกมมาเลย
อ๋อมาเป็นเลเวลนี่คือเลเวลหนึ่งรูปแปลกๆ
อ๋อให้เราดูรูปเฉยๆต่อไปจะเพิ่มเลเวลไปเรื่อยๆรูปที่หนึ่งก็ สบาย นะฮะ
อืมก็หลอนใช้ได้อยู่รูปพวกนี้
เฮ้ยรูปที่สองแล้วป่ะ
เป็นกิฟต์แบบหลอนๆเป็นเขาเรียกเป็นกิฟต์เป็นคลิปสั้น
กิฟอ๋อกิฟ
ๆอันนี้จะไม่ใช่ jump scare แล้วนะครับจะเป็นคลิปหลอนๆแทนนะฮะ
ดูนะครับว่าเวลสามจะเป็นอะไรต่อ เอา
Warning, this content is very disturbing. Leave this video now. This will give you nightmares. I warned you.
เวลสามปะ
ขออภัยนะผมฟังไม่รู้เรื่องแล้ว
มันเตือนอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ มันเตือนให้หลอนปะเนี่ย
Number one
เสียงอะไรวะ
อ้าว แล้วอันดับเมื่อกี้มันคืออะไรอ่ะ
อ๋อ มันคือ
มาอยู่มึงเปลี่ยนไปงี้เหรอ
รอดูรอดู อันนี้ตัวอะไร อุ้ยเอาว่ะเอาเรื่องแล้ว
อุ้ยอันนี้ อันนี้ jump scare ใช้ได้
เริ่มมาแล้วเริ่มเอาจริงแล้ว โคตรเก่าอ่ะ bye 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 นี่
เฮ้ย
Arthur longed for that sexual scent that smelled like home.
ใครอะ
He had used so many masks to
Slender Man ป่ะ
โอ้ โห
disguise himself that he had forgotten who he was and who he known.
ขนลุกว่ะ ขนลุก เห็น
อ้าว
He
หน้ากาก
ขนลุก
imagined himself a frog transformed into a Prince
ขนลุกแต่ไม่ได้ตกใจแล้วนะ
Slender Man ป่ะ
Charming.
Slender Man บ้า
He felt
อะไรใส่หน้ากาก
the moment he kissed her, he would become the man she would want him to be.
เอา ก็ใส่หน้ากาก ขาวอ่ะ
ฟังก่อน
นี่
อ๋อ ก็หลอนใช้ได้นะ
เดี๋ยว jump scare นะ อุ้ย
เอาอะไรให้กูดูเนี่ย
ก็ไม่แปลกหรอก
อ๋อ
ปืนอุ้ย
อุ้ย
ยิง
อุ้ยขนลุก
อ้าว
เสียวๆเหมือนกัน
อ้าวคนไม่ลุก
There's a strange-looking man at my door.
ดนตรีเก่ามันจะลดหลอน นะ
What he looked like, Sheriff, is that one I won't be seeing anymore.
ก็จะหลอนๆหน่อย คลิปสมัย ก่อนอะ
Well, he's not your run-of-the-mill animal.
Animal
Got the head and it's the size of a wolf
หน้ากากฝังดินไว้
and a mouth
แล้วเขาก็
as large as
อุ้ย โยน
Sharon.
อุ้ย
มี
มันติดไส้เดือนมาด้วยแถมมาด้วย
เว้ย
Well, he's
เนื้อมาแล้ว
the head and it's the size of a wolf
ปืนตุ่ม
and a mouth as large as
เฮ้ย
อื
The better to eat you with, my dear.
ม
You have two choices. One, I will eat you
ฉันจะกินคุณตอนนี้
now. Or two,
หรือสอง
I will cut your arms and legs off,
ผมจะตัด ขา ตัดมือคุณ
one by one, and eat them
แล้วก็กินพวกมันซะ
slowly.
Why?
เชี่ย
For love.
Why?
For love.
But love
Forward
แปลว่าอะไร
shouldn't cost an arm and a leg.
มันบอกว่าคุณมีสองทางเลือกคือให้ผมกินตอนนี้หรือจะตัดแขนขาคนมากินทีหลัง
อ๋อ กูจับอะไร
You will get next time
โอ้ย
อะไรวะ
What the fuck
ก็เหมือนเป็นหนังสั้นให้ดูแต่ก็ไม่เข้าใจอยู่ดีนะฮะ
ก็ยังงงอ่ะภาษา
โอเคก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ อะไรพูดไหมพูดเองนะ
ก็ ไม่ต้องฝากพูดเลยต้องกดไลค์กดแชร์ก่อนนะผมนี่กดไลค์กดแชร์เป็นอันดับแรกแล้วกดติดตามด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราอีกแล้วนะครับผมโอเคสำหรับค่ำคืนนี้นะผม ก็ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย